ไปทุกคนตอนนี้ อาเดอร์แมงคาเฟ่นะครับเดี๋ยวเราจะออกจากอาเดอร์แมงคาเฟ่เนี่ยอยู่ตรงซอยสมานมิตรนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปตรงสี่แยกนะเนี่ยซอยสมานมิตรเขตห้วยขวาง เขาก็มีแบบร้านค้าต่างๆเยอะแยะเลยตอนนี้ เราออกมาจากห้องเนี่ยประมาณบ่าย 3กว่านะตอนนี้ก็เกือบ5 โมงเย็นละประมาณ2 ชั่วโมงละ เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปตรงสี่แยก ไปตรง mrt สุทธิสารนะตรงนั้นจะมีตลาด ของกินอะไรเยอะแยะเลยอาจจะไปเดินแบบเล่นชิลๆเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ ซื้อของต่างๆไปกินที่บ้านนะครับ นี่ทุกคนเราเดินมา ใกล้ที่จะถึง สี่แยกสุทธิสารแล้วอุ้ยขาหมู ข้าวขาหมู ไปหากินข้าว แถวนี้ดีไหมเนี่ย นี่ ปาท่องโก๋ ฝั่งทางขวามือจะเป็นสถานีตำรวจสุทธิสารนะครับ อู้ไก่ทอด เดี๋ยวเรา เนี่ย เดินเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้นะครับก็จะเป็น MRT ถ้าตรงไปก็ไป อินทวระไปสุทธิสารอะไรฝั่งนู้นได้นะครับด้านนั้นก็จะเป็นลาดพร้าว เดี๋ยว ไปด้านนี้กัน โอ้ กุ้งอบวุ้นเส้น โอ้ร้านชอบ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ร้านอาหารนะครับ เนี่ยอาหารอีสาน ของกินเยอะนะอยู่ตรงmrt สุทธิสารเนี่ย ร้านค้าร้านผลไม้ดูเนี่ย ของกินแบบน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่ตรงนี้คือ mrt สุทธิสารประตู3นะครับถ้าใครจะมา MRT ก็มาที่ประตู3ได้นะเนี่ยออกประตู3แล้วก็พอมาถึงปุ๊บออกประตู3เดินออกมา เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูว่า แถวๆเนี้ยมีร้านอะไรบ้างอาจจะแบบพาดูเล็กๆน้อยๆนะช่วงนี้เป็นช่วงประมาณ5 โมงเย็นนะครับ นี่ ร้านค้าเขาก็จะมีการเปิดแบบตลอดเวลาแหละ ตั้งแต่เช้ายันเย็น นี่มีแบบร้านของกินแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ มากลางวันจะเยอะกว่านะอันนี้คือมันเป็นแบบตอนเย็นแล้วร้านค้าเขาก็ปิดไปพอสมควรนะ อันนี้คือเขาก็ปิดไปหมดละ <laughs> นี่ซอยที่เรามาก่อนหน้านี้นะ อ๋อ ผลไม้ อันนี้คือ ซอยที่อยู่ติดกับ mrt สุทธิสารนะครับ ร้านอาหารร้านไก่ทอด อะไรเงี้ยเยอะแยะเลย ประมาณนี้นะ มันจะมีแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ในซอยนี้ เนี่ยอันนี้จะเป็นช่วงกลางวันมากกว่าเดี๋ยวเราออกไปปากซอย ไปดูด้านนอกกันดีกว่า ด้านนอกก็ร้านเยอะเหมือนกัน อันนี้เป็น ซอยหลัง mrt นะครับ แล้วก็ เดินไปด้านนี้นี่ไปด้านซ้ายเนี่ย ตรงนี้จะมีร้านค้าอะไรแบบเยอะแยะเลย เราสามารถที่จะไปซื้อของกินแถวนี้ได้ เดี๋ยวให้ดู มีร้านไก่ทอดสมุนไพรหาดใหญ่ มีร้านลูกชิ้น มันไม่ใช่ลูกชิ้นนี่ไส้กรอก ร้านไส้กรอกก็มี ร้านผลไม้ เนี่ยร้านผัก อ๋ออันนี้จะเป็นสลัดนะครับผักสลัดนะ ผักสลัดปลอดสารพิษ อุ้ยเยอะมากเลยอะ สดๆทั้งนั้นเลย นี่ เป็นช่วงเย็นนะครับ ผลไม้ก็มี ผลไม้เยอะแยะเลย ลูกชิ้นอะไรงี้ก็มีนะ โอ้โหนี่เป็น ร้านข้าวปลาแกะนะครับ ผลไม้ เดี๋ยวลองดู ซอยนี้มีอะไร เขาก็ ขายของทั่วๆไปแหละแบบของกินของใช้ เนี่ยซอยนี้ ช่วงนี้ ร้านของกินของใช้ก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเยอะมาก ร้านประมาณนี้นะทุกคนนี่อันนี้คือ บริเวณตลาดนะ นี่มีแบบ ของขายมี เสื้อผ้าของกินส่วนมากของกินจะอยู่ริมถนนมากกว่านะ เดี๋ยวเราพาไปเดินดูตรงบริเวณริมถนนนะ มาด้วยรถไฟฟ้า mrt สุทธิสารประตู 3แล้วก็หลังจากนั้นก็เดินออกมาด้านนอกเนี่ยก็จะมีแบบตลาดอยู่เนี่ยริมถนนเยอะมากอันนี้มีแบบโจ๊กนะครับโจ๊กหมู มีเป็นแบบ ห่อหมก ร้านยำ อ๋อส่วนมากตรงนี้จริงๆเขาก็จะเปิดตอนช่วงกลางวันนะที่เขาเปิดเยอะๆด้านในอ่ะ ตลาดมันจะเป็นช่วงกลางวันก็ถ้าใครมาก็มาช่วงกลางวันได้ มาช่วงเย็นแบบนี้ก็จะมีร้านของกินของใช้มาเปิดแบบพอสมควรนะครับ นี่แหละ ที่เราเดินมา เนี่ยถ้าเดินตรงไปเรื่อยๆ ก็จะเป็น ห้วยขวางนะครับสี่แยกห้วยขวางอยู่ด้านหน้าแต่ว่ามันก็จะเดินไประยะหนึ่งไกลพอสมควรแหละ <laughs> คือ บรรยากาศ ประมาณนี้นะทุกคน ให้ดูคร่าวๆ เนี่ยร้านของกิน อันนี้ก็จะเป็นตึกเมืองไทยประกันชีวิตเมืองไทยพัฒระอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ของกินขายแบบเยอะแยะเลย ริมถนน คนก็ออกมาซื้อของกินกัน เนี่ยเขาก็จะแบบมีเยอะแยะก็ มาเลือกซื้อได้มันมีเป็นช่วงเวลาเช้ากับเย็นนะครับที่ของก็จะขายเยอะๆหน่อย เนี่ยประมาณนี้ อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ